สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรานะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาลัคนาราศีกรกฎสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันแบบเจาะลึกทุกมิติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของดาว การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ สิ่งของนำโชค เลขนำโชค และวิธีเสริมดวงให้ชีวิตอบอุ่นยิ่งขึ้นสำหรับลัคนาราศีกรกฎตามจันทรคติไทย คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบสี่ สิงหาคม ชาวกรกฎเป็นคนที่มีลักษณะเด่นคือความอ่อนโยน ความเอาใจใส่ และความผูกพันทางอารมณ์ เหมือนปูที่ปกป้องบ้านด้วยหัวใจที่อบอุ่น วันนี้เราจะมาดูกันว่า ราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีอะไรรออยู่บ้าง พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะมาเริ่มกันที่การเคลื่อนที่ของดาว ซึ่งเป็นหัวใจของโหราศาสตร์เลยนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงจันทร์ ดาวประจำราศีกรกฎ จะอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมความรู้สึก และความผูกพัน ทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎ รู้สึกถึงพลังในการดูแล และสร้างความมั่นคงทางอารมณ์ นอกจากนี้ ดาวพฤหัสในราศีมิถุน จะช่วยกระตุ้นโอกาสในด้านการสื่อสาร และการเชื่อมโยงแต่ระวังความอ่อนไหวที่อาจทำให้ตีความผิดในบางวันนะคะ เคล็ดลับ วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน ดวงจันทร์ในราศีเมษจะช่วยให้คุณใช้ความอ่อนโยน เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่อบอุ่นค่ะ มาดูเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎ มีโอกาสได้เงินจากงานที่ต้องใช้ความเอาใจใส่ และความผูกพัน เช่น การค้าขายที่เน้นความสัมพันธ์ การลงทุนที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว หรือการทำงานที่ต้องดูแลลูกค้า เหมือนปูที่สร้างความมั่นคงให้บ้าน แต่ระวังค่าใช้จ่ายจากการช่วยเหลือผู้อื่นเกินตัวในช่วงต้นเดือน แนะนำให้ตั้งงบประมาณชัดเจน โดยเฉพาะช่วงวันที่ สิบ ถึง สิบสอง พฤศจิกายน ซึ่งเหมาะกับการเจรจาเรื่องผลประโยชน์ค่ะ เคล็ดลับ เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับความมั่นคงของครอบครัวและคนที่คุณรักนะคะ ในด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกรกฎ จะได้แสดงความสามารถด้านความอ่อนโยน และความเอาใจใส่ คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ต้องสร้างความสัมพันธ์ เช่น การดูแลทีม การค้าขายที่เน้นบริการ หรือการพัฒนาโปรเจกต์ที่ต้องใช้ความเข้าใจผู้อื่น เหมือนปูที่ปกป้องและดูแลทุกคนในบ้าน แต่ระวังความอ่อนไหวที่อาจทำให้รับความกดดันมากเกินไปในช่วงต้นเดือน แนะนำให้แบ่งปันความรู้สึกและขอความช่วยเหลือค่ะ เคล็ดลับ วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ พฤศจิกายน เหมาะกับการนำเสนอผลงาน หรือเริ่มโปรเจกต์ที่ต้องใช้ความเอาใจใส่ค่ะ สำหรับความรัก คนโสดชาวลัคนาราศีกรกฎ มีโอกาสเจอคนที่เข้ากันได้จากสถานที่ที่เน้นความอบอุ่น และความผูกพัน เช่น งานครอบครัว การรวมตัวเพื่อนฝูง หรือการพบปะในช่วงปลายเดือน คนที่เข้ามาจะชื่นชมความอ่อนโยน และหัวใจที่ดูแลของคุณ เหมือนคู่หูที่พร้อมสร้างบ้านด้วยกัน ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความลึกซึ้งจากการแบ่งปันความรู้สึก แต่ระวังความอ่อนไหวที่อาจทำให้เข้าใจผิดในช่วงต้นเดือนนะคะ เคล็ดลับ วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน เหมาะกับการชวนคนรักไปทำกิจกรรมที่สร้างความผูกพัน เช่น ทำอาหารด้วยกัน หรือวางแผนอนาคตครอบครัวค่ะ ในส่วนของสุขภาพ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องระวังความเครียดทางอารมณ์ โดยเฉพาะอาการปวดท้อง หรือระบบย่อยอาหาร แนะนำให้ฝึกผ่อนคลาย เช่น การดื่มชาสมุนไพร หรือการนั่งสมาธิเพื่อสงบใจ สำหรับร่างกาย ลองออกกำลังกายที่อ่อนโยน เช่น การว่ายน้ำ หรือโยคะ เพื่อเชื่อมโยงร่างกายและจิตใจ เคล็ดลับ วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน เหมาะกับการเริ่มต้นดูแลสุขภาพด้วยวิธีที่อบอุ่น และดูแลตัวเองค่ะ มาถึงสิ่งของนำโชคกันค่ะ เดือนนี้แนะนำให้พกหินมูนสโตน หรือเครื่องประดับสีขาวเงิน เพื่อเสริมความอ่อนโยนและความผูกพัน สีนำโชคคือสีขาวเงินและสีฟ้าอ่อน ซึ่งจะช่วยให้คุณรู้สึกสงบและอบอุ่น เหมือนปูที่ปกป้องบ้านด้วยหัวใจ เคล็ดลับ สวมเสื้อผ้าสีขาวเงินในวันที่ต้องเจรจาหรือสร้างความสัมพันธ์ เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ สำหรับการเสริมดวง แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับความอ่อนโยน และความผูกพัน เช่น บริจาคสิ่งของให้เด็กกำพร้า หรือผู้สูงอายุ หรือสนับสนุนโครงการครอบครัว เพราะดวงจันทร์สนับสนุนความอบอุ่น และการดูแลค่ะ อีกวิธีคือจุดเทียนสีขาวเงินในคืนพระจันทร์เต็มดวงวันที่ สอง พฤศจิกายน พร้อมตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความสำเร็จและโชคลาภ เคล็ดลับ วางของตกแต่งสีขาวเงินหรือภาพครอบครัว ในบ้านหรือที่ทำงาน เพื่อรับพลังแห่งความผูกพัน ในด้านโชคลาภและโอกาสพิเศษ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎจะพบโอกาสจากงานที่ต้องใช้ความอ่อนโยน และความเอาใจใส่ เช่น การได้งานที่เน้นบริการ การค้าขายที่สร้างความสัมพันธ์ หรือการพัฒนาโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว เหมือนปูที่นำโชคด้วยความดูแล วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ พฤศจิกายน เป็นช่วงที่ดวงโชคลาภโดดเด่น อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน หรือการได้รับความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิด เคล็ดลับ ลองทำสิ่งที่ต้องใช้ความเอาใจใส่ เช่น ดูแลลูกค้า หรือช่วยเหลือครอบครัวในช่วงนี้เพื่อเสริมโชค เลขนำโชคของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนนี้คือ สอง เจ็ด และ สิบหก เลขเหล่านี้จะช่วยเสริมความอบอุ่นและโชคลาภค่ะ เคล็ดลับใช้เลขเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน เช่น เลือกเบอร์ที่มีเลข เจ็ด หรือทำนัดในวันที่ลงท้ายด้วยเลข สอง สุดท้ายคำแนะนำประจำราศีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องใช้ความอ่อนโยน และความเอาใจใส่ให้เป็นประโยชน์ อย่าปล่อยให้ความอ่อนไหว หรือความกังวลมาขัดขวางโอกาส ดวงจันทร์จะช่วยให้คุณสำเร็จถ้าคุณดูแลตัวเอง และคนรอบข้างด้วยใจจริงค่ะ มนต์จันทราแนะนำ จงเป็นปูที่ปกป้องบ้านด้วยหัวใจ แต่รู้จักเปิดเปลือกเพื่อรับพลังใหม่ๆนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับดวงชะตาลัคนาราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจและพลังบวกจากมนต์จันทรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรา มีคำถามหรืออยากให้ทำนายอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ